น้ำจากคลองที่ล้นมาเพื่อระบายสู่ท้องทะเลครับ ตรงนี้เพิ่งขุดไปเมื่อวานซืนนี้ ขุดขยายออกไปแล้วก็น้ำ ไหลกลับเลย ซึ่งเป็นท่อนิดเดียว แต่ที่จริงตรงนี้มันน่าจะเป็นสะพานมากกว่าไม่ใช่เป็นท่อบล็อกขนาดนี้ซึ่งน้ำวนตรงนี้ก็เบิกมันจะกว้าง น้ำมาจากทางนี้ ซึ่งถ้าลึกเข้าไปตรงนั้นประมาณสัก200 เมตรอาจจะเป็นคลองใหญ่คลองภูมิ ที่ ล้นคลองออกมาแล้วก็มาผ่านทางนี้เมื่อก่อนจะเป็นเส้นน้ำสายเก่า จะเป็นเรียกว่า สายคลองเก่าครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นคลองตันออกไปที่อยู่ที่ หน้าวัดคงคาวดีหรือว่าวัดหลวงพ่อสงฆ์ จะผ่านไปทางนี้ อันนี้ก็แมคโครเพิ่งมาขุดเอาไว้เพิ่งล้มต้นไม้ออกไปล้มต้นมะพร้าวที่ขวางทางน้ำไว้เมื่อก่อน เยอะแยะตอนนี้ก็ ไม่พ้น
น้ำท่วมมาที่ไหนนะ
ชาวประมง ชาวบ้านลงมาดูน้ำกัน มาเล่นน้ำมา น้ำแรงมาก ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วครับ วันนี้ทั้งวันฝนไม่ตกน้ำก็เริ่มไหลลงครับ วันนี้ก็วันลอยกระทงน้ำเต็มตลิ่ง ตอนนี้ก็ออกสู่ทะเลครับ ทะเลก็ออกสู่ทะเลสาบทะเลสาบถ้าน้ำทะเลหลวงไม่หนุนขึ้นมาทะเลสาบ ไม่หนุนขึ้นมาก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้ง คิดว่าพรุ่งนี้น้ำจะลงหมดเลย เรื่อง เนี่ยน้ำรอระบายอย่างแท้จริง